พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนผู้ติดตาม เบิ่งช่องน้อยๆ เนาะค่ะ นี่ มื้อนี้ตำแตง ตำแตงกุ้งสด แล้วก็ไก่ยอเห็ดหอม เฮ็ดเองเด้อพี่น้อง ไก่ยอ แล้วอันนั้นพิเศษก็คือสิใส่ตำ สิใส่บักถั่ว แซ่บเด้อพี่น้อง ลองตำเบิ่งเด้อ อันนี้ปรุงเรียบร้อยแล้วล่ะ ปรุงสิออกเปรี้ยวหวานจักหน่อยหนึ่ง คล้ายๆ ตำโคราชค่ะ เรียบร้อยหมดแล้วล่ะพี่น้อง มีแต่คนคุลัวคุลัวซื่อๆ คุลัวคุลัวคุลัว กินรอบดึก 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 กำลังเฮ็ดหมูยออยู่พี่น้อง นี่ แซ่บเด้อพี่น้อง ลองเฮ็ดเบิ่งนี่ ใส่บักถั่วดิน ถั่วดินคั่วเองให้แซ่บ ไก่ยอเห็ดหอมทำเองค่ะพี่น้อง พุ้นน่ะ เลิศ มาเด้อ